สวัสดีครับผมอาชีนะครับ พบกับผมในช่อง ChiTon พาซน Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนมายากล ง่ายๆ EP.3 แล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเล่นก่อนนะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆใช้นะครับ ใช้แค่8ใบเท่านั้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ นี่ครับ8ใบ โอเคนะครับ คราวนี้ ผม จะให้ผู้ชมเลือกไพ่1ใบ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีผู้ชมนะครับ เดี๋ยว ผม เอาใบนี้แล้วกันครับ โอเค คราวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าดูแล้วจำนะครับ นี่ครับ ดูแล้วจำนะครับ โอเคนะครับจำได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะ เสียบเข้าไปกลางกองก่อนนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ สับไพ่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะหงายหน้าไพ่4ใบก่อนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ผมจะคว่ำกลับ คราวนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆเลือกไพ่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะคะว่ามีไพ่อะไรบ้าง4ใบที่หงายหน้านะครับ นี่ครับมี เอทโพแดง10ข้าวหลามตัด แจ็คดอกจิก2โพดำ นี่นะครับมีประมาณนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะวางกองนี้ไว้ก่อนแล้วก็คว่ำหน้ากองนี้ครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ จับไพ่เพื่อนๆเห็นไพ่ล่องหนนี้ไหมครับ ผมจะพลิกจับมันพลิกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในกองแบบหงายหน้านะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วผมดีดนิ้ว คราวนี้นะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกจะไปอยู่กองนี้ครับ แล้วมันก็จะหงายหน้าอยู่ นี่ครับ ไม่มีครับ เสร็จแล้วกองนี้นะครับ ก็จะมีไพ่1ใบที่หงายหน้า นั่นก็คือไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนั่นเองครับ นี่ครับ นี่ครับ ไพ่ทั้งหมดสามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับ นี่ก็คือไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนั่นเองครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชม วิธีการทำกันเลยครับ ว่าทำยังไงไปกันเลย คราวนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องเตรียมไพ่มา8ใบอย่างที่ผมบอกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ให้ผู้ชมเลือกไพ่มา1ใบครับ ก็คือ มุดเอาใบนี้ครับ เป็น7ดอกจิกครับ แล้วก็เอามาใส่กลางกองก็คือเราจับ3ใบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใบที่คนดูเลือกครับ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอา4ใบทับครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะ สับ overhand shuffle สับ overhand shuffle ทำไงก็คือทำนี้ครับ จับ เป็นมุมไพ่ลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ โป้งกลางครับ โป้งกลาง จับแบบนี้นะครับ กลางโป้งครับ แล้วก็ ทำนี้ครับนิ้วชี้ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วทีนี้เราใช้มือซ้ายนะครับ ทำนี้ครับ จับกดไพ่แล้วดึงมาอย่างนี้ครับ โอเคครับ เราทำลักษณะแบบนี้3ครั้งนะครับ 1 2 3 แล้วเอากองนี้ทับ คราวนี้ทำอีกทีครับ แต่คราวนี้4ทีนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ทับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ เราต้อง หงายขึ้นมา4ใบนะครับ เราพลิกกลับ อย่างนี้ครับ คราวนี้นะครับ เราก็ทำคล้ายๆ overhand shuffle ครับ จับ อย่างนี้ครับ ก็คือถ้าทุกคนทำถูกนะครับ ใบที่คนดูเลือกพอพลิกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราพลิกกลับ มันจะอยู่ใบที่2นี้ครับ ก็คือเราก็พูด ถ้าเราไม่รู้นะว่าเป็นใบอะไรที่คนดูเลือก เราก็ทำอย่างนี้ครับ พูดว่าอันนี้2โพดำ เราดูนะครับว่าใบเนี้ยคือ ใบที่คนดูเลือกคือ7ดอกจิก แล้วก็ ทำต่อไป 7ดอกจิก พอจังหวะเนี้ยเรา ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ เอามาประกบกันอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ ขโมย7ดอกจิกกลับ ก็คือวิธีขโมยก็คือเอามาซ้อนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วจังหวะเนี้ยเราดึงไอ้นี่ไปเลยครับ ดึงใบเนี่ย8ดอกจิกกับใบล่างก็คือใบบนสุดกับใบล่างสุดครับ ใบบนสุดกับใบล่างสุด ดึงมาเลยครับ อย่างนี้ครับ ปึ๊บ คราวนี้เราก็ พูดต่อครับ5ดอก5โพแดงเอ้ย5โพดำ เสร็จแล้วทีนี้เราก็วางไพ่อย่างนี้แล้วเราก็คว่ำกลับ โอเคครับ คราวนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะบอกคนดู พลิกไพ่กลับมา พลิกไพ่จากกองนี้ขึ้นมาเสียบหงายหน้าเสียบเข้าไปข้างบนแล้วดีดนิ้ว แล้วมันก็จะ ไพ่มันก็จะเหลือ3ใบ เสร็จแล้วไพ่ที่คนดูเลือกก็จะไปอยู่กองนี้ ไพ่ที่คนดูเลือกก็จะไปอยู่กองนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่นกลชุดนี้นะครับ ข้อควรระวังของกลชุดนี้นะครับ ก็คือ ตอนที่เราขโมยไพ่กลับไปนะครับ ก็คือตอนแรกมันหงายอย่างนี้ใช่ไหมครับ หงาย ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่บอกให้ฝั่งนี้หงาย นี่ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วจังหวะที่เราทำอย่างนี้เสร็จแล้วขโมยกลับอ่ะ เราขโมยให้ดีนะครับ อย่าตอนที่พอขโมยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราอย่าเผลอไปให้คนดูแตกใหม่นะครับ คนดูก็จะเห็นนะครับว่าสองใบนี้มันจะเหลือแค่2ใบ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งที่ วิธีทำแบบที่ ไม่ต้องมาขโมยให้มันมีสิทธิ์แตกออกมาได้ก็คือทำอย่างนี้ครับ ไม่ครับ ที่ทำก็คือ ดึงออกมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเบรกไพ่ครับ เบรกไพ่คือทำอย่างนี้ครับ เอานิ้วชี้นะครับ มาล็อกไปอย่างนี้ครับ ให้ มุมมองคนดูมันจะมองไม่เห็นที่เบรกไพ่นะครับ แต่ถ้าเป็นมุมมองเราเนี่ย มันจะยกไพ่ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือทำอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้จังหวะเนี้ยเราก็ จับเจ็ดดอกจิกนะครับ จับ7ดอกจิก จับ7ดอกจิก มาวางไว้ตรงกองไว้ข้างหลัง แล้วทับเลยครับ แล้วก็ดึงเนี่ยคิงข้าวหลามตัดออกมาเลยครับ มันก็จะเห็นน้อยที่สุดครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การสอนมายากลไพ่ชุดนี้ไพ่8ใบนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย